ครับผมคราวนี้ก็จะมี Reality GL มาใหม่อีกแล้วคราวนี้มาจากใครกันตนาครับ
อ่า เขาอย่างช่วงวัน2-3 ปีที่ผ่านมากันตนาก็ เริ่มเข้ามาบวกในตลาดของ Girl Love มากขึ้นละ
ใช่ แต่คราวนี้แหละเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าจะมีอะไรแบบนี้บ้างกับเขาบ้าง ก็เลยทำ
อืม
Reality GL ขึ้นมานะฮะซึ่งจะนำผู้หญิง8คนมาใช้ชีวิตในบ้านหลังเดียวกัน
ครับ
นะ ผมฟังแล้วนึกถึงบอยไวท์เลยที่อยู่ช่องเดียวกันนี่แหละ
อืม
อันนั้นของพี่ก้อปิยะอีกรายการหนึ่งอันนั้นเป็นผู้ชายเนาะเป็น BL อันนี้เป็น GL ผู้หญิงมีผู้หญิง8คน นะครับซึ่งก็อยู่ด้วยกันนี่แหละแล้วก็มาหากันว่าใคร จะมีใครที่เป็นเคมีเข้ากันและจะได้เป็นนักแสดง GL คู่ใหม่ นะครับโดยจะออกอากาศนะครับฟังจำง่ายๆเลยนะเวลาเดียวกัน The Face นะครับ
ครับ
วันเสาร์ 4:30 เวลาเดียวกันเลย
อืม
นะฮะ
ก็ในช่วงเวลานั้นก็ดูคดีเด็ด Secret File ไปก่อนนะฮะ
แต่ ครับผม
แต่พูดถึงรายการนั้นเนี่ยเหมือนรายการผีเข้าผีออกเหมือนกันนะ
นี่ <laughs> ใช่มันมาคั่นไว้ก่อน นะฮะ
เหมือนมาขั้นแล้วหลังๆพักหลังก็เอา footage ช่อง7มาฉายด้วย
ใช่ใช่ อ่ะ อันนี้นะครับรายการชื่อว่าบทรัก Love Moment เป็นบทรักเลยนะครับ รูปแบบนะครับก็ได้เห็นความสัมพันธ์แล้วก็เคมีของ ผู้แข่งขันทั้งหมด8คนนะฮะ <laughs> ซึ่ง8คนนี้ก็มีพื้นเพมาจากโอ้หลาย หลายอย่างเลยฮะบางคนก็มาจากเป็นนักแสดงบางเป็นนางแบบเป็นไอดอลเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นคนธรรมสามัญธรรมดาไม่ได้มีผลงานในวงการบันเทิงมาก่อนเลยก็มี
อืม
<laughs> นะและยังมี ภารกิจนะครับทดสอบทั้งทักษะการแสดงและอารมณ์ความรู้สึกผ่าน short series โดยผู้แข่งขันที่ชนะภารกิจก็จะได้โอกาสแสดงอย่างมืออาชีพนะฮะ ด้วยนะอ่ะ ซึ่ง นะครับก็เริ่มออกอากาศนะครับวันที่4ตุลาคมนี้นะวันเสาร์ 4:30 ช่อง3กด33ครับ